ที่เรื่องราวที่ผมบอกเลยว่าคือปลายปีนี้ฮะจนถึงต้นปีหน้าเลยนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะฮะก็คือเป็นการลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะ
45 วัน
โอ้โห 45 วันไปจนถึงมกราปีหน้าและที่สำคัญคือว่าลดราคาสินค้ากว่า
โอ้โฮ ค่ะ
20,000 รายการที่สำคัญคือไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวนะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ มีบริการด้วย
บริการด้วยมีตรวจสุขภาพก็ด้วย
อืม ค่ะ
มีโดยเฉพาะนี่ขนส่งอาหารเนี่ย food application ก็เข้าร่วมด้วยนะ
อ้าวก็ลดด้วยใช่ไหม
ก็ลดด้วยก็ลดด้วย
ตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะคะเรียกว่าครบเลยขนส่งนะคะสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็ภาคบริการใช่ไหมมีอีกไหม
ฮะ โอ้โห 2แล้ว ครับ โอ้โห
อีคอมเมิร์ซไง
ผม
อา
บอกเลยว่าคุณผู้ชม
เยอะมากเยอะมาก
มันเยอะจนผมต้องดูว่ามีอะไรกันบ้างอะไปดูในรายละเอียดกันดีกว่ามา
อะ ค่ะอ่ะงั้นแบ่งกันก่อนนะคะว่า
ฮะ
4 กลุ่มเนี่ยสินค้าและบริการหลักๆประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
ครับ
สินค้ากลุ่มแรกค่ะนะคะ 22,000 รายการเขาเรียกว่าเป็น 15 หมวดสินค้านะคะ
ครับ
ก็จะเป็นอาหารเครื่องดื่มอาหารปรุงสำเร็จซอสปรุงรสนะคะของใช้ในชีวิตประจำวันผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายผลิตภัณฑ์ซักล้างอาหารเสริมเครื่องครัวเครื่องสำอางเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่มาอันนี้เขาบอกว่ามาร่วมรายการเป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ยังมียารักษาโรคเวชภัณฑ์ยางรถยนต์อุปกรณ์งานช่างวัสดุก่อสร้างนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและหมวดอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมี
ครับ
15 หมวดด้วยกันต้องดูตัวเลขลดนะ
ลดทำไมฮะ
ลดราคา
โอ้โหนี่
85% อันนี้คือสูงสุดนะต้องบอกก่อนมันอาจจะมีแบบ
อ่ะ
ตัวเลขลดหลั่นกันไปนะคะ
ผมบอกเลยว่า 85% เนี่ยมีเครื่องครัวนะคุณผู้ชม
ค่ะ
83% ลดสูงสุดก็มีอาหารและเครื่องดื่มนะฮะ
อืม
และก็มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอันนี้คือลดสูงสุดเลย 85% ทีนี้มีอีก
โอ้โฮ
2-3 หมวดที่เหลือคุณผู้ชม
ค่ะ
มีหมวดบริการครับเข้าร่วมเนี่ยมากกว่า 500 รายการครับ
อืม
ลดสูงสุดเมื่อกี้ 85 ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ผมขอขิงหน่อยเอาชนะนิดนึง
แหม บลัฟ
พอนี้เขาลดถึง 87% ลดเยอะไปอีกใน
โอ้โฮ
4 หมวดบริการสำคัญครับได้แก่บริการทางการแพทย์ศูนย์บริการยานยนต์โรงแรมที่พักอันนี้เขาก็เข้าร่วมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ร้านอาหารซึ่งมีสมาคมภัตตาคารเป็นหัวเรือใหญ่ครับร่วมกับร้านอาหารทั่วประเทศเข้าร่วมนะครับและหมวดนี้แหละที่บอกว่าโอ้โหเข้ากับยุคสมัยนี้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
คือหมวดแพลตฟอร์มสำคัญ 4 แพลตฟอร์มครับก็ประกอบไปด้วยไปรษณีย์ไทยมหาชนจำกัดนะครับก็จะมีการลดราคาสินค้าที่จำหน่ายบนแพลตฟอร์มไปรษณีย์ไทยหรือ thaipostmart.com ลดทั้งสินค้าไม่พอเนี่ยลดค่าส่งด้วย
ลดค่าขนส่งด้วยอืมอ้าว
Grab Food เนี่ยอันนี้เขาบอกชื่อมาเลยนะคุณผู้ชม Grab Food ครับ ลดทั้งราคาสินค้าคือค่าอาหารนี่แหละ
ค่ะ
และก็ค่าขนส่งด้วย โดยลดในคูปองสูงถึง 50% นะพี่แป๊ะ ถือว่าไม่น้อยนะ ลด 50% สำหรับ Grab Food เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
Lazada ก็เข้าร่วมครับ ก็คือลดราคาสินค้าใน Lazada มากกว่าที่ลดปกติ และสุดท้ายครับก็คือช็อปไทยครับ ก็ลดราคาสินค้าถึง 60% นะครับ โดยจะลดแพลตฟอร์มคือจะลดทั้งราคาสินค้าด้วย
ค่ะ
และค่าขนส่งด้วยฮะ
โอ้นี่น่าสนใจนะคะทีนี้ตั๋วเครื่องบินที่โม้เอาไว้เมื่อสักครู่นะ
ลดด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ลด 3สายการบินนะคะเขาก็จะลดราคานะคะอันนี้ขออภัยไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินเป็นเรื่องของการขนส่งอย่างสมมุติว่าเดิมเนี่ยถ้าเป็น
โอ้โห ครับ
low cost airline ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะคิดค่ากระเป๋าอะค่าน้ำหนักกระเป๋าของเราอะ
โอ้ บางสายการบิน 15 กิโลคิด 300 กว่าบาทนี่ก็อ่วมเลยนะ
ใช่ ถ้า7กิโลขึ้นไปเนี่ยคือจริงๆต้องเสียสตางค์ถูกไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาคิดเลยว่าไม่เก็บสตางค์เลย
ก็ ฮะ
5-15 กิโลกรัมฟรีเลยนะคะคนที่ไปขึ้นนกแอร์ไทยสมายไทยไลออนแอร์เนี่ยนะคะไม่เสียตังค์นะคะ
โอ้โหฮะ โอ้โห ถือว่ายิ้มกันยาวๆเลยนะคุณผู้ชม
อ่ะ ใช่ไปตรวจสอบกันได้นะคะเขาจะมี QR code ที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็จะมีป้ายแบบเหมือนกับแปะประชาสัมพันธ์เอาไว้นะคะเป็นโครงการลดกระหน่ำข้ามปี New Year Grand Sale 2020 นะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ในห้างร้านอะไรต่างๆจะเริ่มลดเนี่ยเริ่มแล้วนะเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม
ครับ
ยาวไปจนถึง 31 มกราคม 2564 นะคะ
ครับ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าทางกระทรวงเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปช่วยดูแลค่าครองชีพของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาลดราคาหรือว่าลดค่าครองชีพมาแล้ว7ล็อตด้วยกันนะคะ
ครับ
ครั้งนี้จะเป็นล็อตที่8แต่ว่าความพิเศษอย่างที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือลดทั้งสินค้าบริการลดทั้งการขายออฟไลน์ออนไลน์และลดมากที่สุดนานที่สุดนะคะในหมวดรายการสินค้าและบริการที่เข้าร่วมมากที่สุดนอกจากนี้เนี่ยถ้าอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ร้านธงฟ้าก็มีนะคะกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศเลย 2,159 แห่งค่ะเอาไปฟังเสียงของคุณจุรินทร์กันนิดนึงค่ะ
ลดกระหน่ำข้ามปี New Year Grand Sale 2021 เนี่ย จะต่างกันกับ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน 7 ล็อตที่ผ่านมา เที่ยวนี้เนี่ยเราลดทั้งราคาสินค้าและ ค่าบริการ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยจะลดเฉพาะราคาสินค้า
อ่ะครับทีนี้ก็ต่อกันเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสำหรับสินค้าและบริการครับที่นำมาลดราคานะครับก็อย่างที่ผมพูดไปคือไม่ใช่แค่มากกว่า 20,000 รายการนะคุณผู้ชมมากถึง 22,000 รายการฟังไม่ผิดนะครับ 22,000 รายการ ลดสูงสุดถึง 87% ครับซึ่งคาดว่าจะช่วยลดค่าครองชีพของคุณผู้ชมนี่แหละฮะของพี่น้องประชาชนได้กว่า 1,000 ล้านเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะคุณผู้ชมไม่น้อยนะพี่แป๊ะนะเขาบอกว่าจะลดค่าใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นการกระตุ้นให้คนไปใช้จ่ายไงนะฮะ และก็ส่งผลให้มีเงินหมุนเวียนนะครับ มี cash flow ในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขยายเศรษฐกิจของไทยไปในตัวนะครับ
ค่ะ